สวัสดีครับ ผมชื่อต้น เพื่อนเพื่อนชอบเรียกผมว่าไอ้เฉิ่ม อาจจะเป็นเพราะว่าผมเรียนหนังสือไม่เก่ง
คำนี้อ่านว่า แปลว่า นะคะคำนี้อ่านว่า แปลว่า เด็กชายพัสกร ทำอะไรอยู่อ่ะหนูมาอ่านคำนี้ให้เพื่อนฟังซิ
ไอ้เฉิ่ม ไอ้โง่ คำง่ายๆก็อ่านไม่ออก ไอ้โง่เอ้ย วาดอะไรวะ ไม่ได้เรื่องเลย เฉิบเอ้ย
เอานะครับวันนี้นะครับให้พวกเรานะครับครูจะให้พวกเราวาดภาพในหัวข้อเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับให้พวกเราอุปกรณ์ขึ้นมานะครับสี แล้วก็สมุดวาดรูปนะครับเตรียมขึ้นมาเลยครับ
อ้นเราขอยืมสีหน่อยสิ ไม่เราไม่ให้ยืม จีโน่เราขอยืมสีหน่อยสิ
ไม่เราไม่ให้ยืม
แม่สวัสดีครับ
ครับลูกสวัสดีครับ
แม่ขอเงินไปซื้อสีเนี่ยครับ
โอ้ยลูกหลาเงินเฮาก็บ่มีแล้วเด้ลูกเอาไว้มื้อใหม่ก่อนเนาะลูกเนาะ
ครับ
ในหลวงเคยสอนไว้ว่า การดำรงชีวิตที่ดีจะต้องมีการปรับปรุงตัวตลอดเวลา การปรับปรุงตัวจะต้องมีความเพียรและความอดทนเป็นที่ตั้ง ถ้าคนเราไม่มีความหมั่นเพียรไม่มีความอดทน ก็อาจจะทำให้เกิดการท้อใจโดยง่าย เมื่อเราท้อใจไปแล้วไม่มีทางที่จะมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองแน่ๆ
ไหนใครชื่อเด็กชายพัสกร
ผมครับ
พัสกร เธอทำไมไม่ระบายสีมาส่งครู
ผมไม่มีสีครับ ผมไม่มีเงินซื้อสีครับ
อ่ะครูให้ เอาไปครูให้นี่
ครับ
ครูว่าเธอวาดรูปสวยนะ วาดรูปเก่งด้วย เดือนหน้ามีการแข่งขัน วาดภาพระดับประเทศ สนใจเข้าร่วมไหมล่ะ
จิโน่เป็นอะไรมีอะไรให้เราช่วยไหม
งานวาดภาพที่เราต้องส่งครูเรายังไม่เสร็จเลย
มาเดี๋ยวเราช่วย
คำนี้อ่านว่ายุติธรรม
ยุติธรรม
วัฒนา
วัฒนะ
วัฒนาไม่ใช่วัฒนะ
วัฒนา
ระบายระบาย
ขอแสดงความยินดีให้กับเด็กชายภัสกรชมพูราชที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันวาดภาพระดับประเทศ